สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมจีนน้ำยานะคะ เฮ็ดหม้อบักใหญ่ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ปลาแดกใส่ปลาแดกพันปีเฮ็ดเอง เหม็นๆ กินรสชาติคืออยู่บ้านเฮานี่ล่ะ โอ้ยเนาะ พี่เจ้าเบิ่งอันนี้ พวกเจ้าเบิ่งอันนี้ ผักถาดเฮาสั่ง นี่บักกระเจี๊ยบ บักหลายๆ ผักสะระแหน่ บักหลายๆ หอมๆ มาพี่น้อง มีบักพริกอันนี้พร้อม พริกสีเหลือง แซ่บ กระชายข่อยก็เอาอยู่กระถางเจ้าของ ใบบักกูดก็อยู่กระถาง มันเลยหอม แซ่บแซ่บ อย่าบอกไผ มันแซ่บ มีแต่แนวสดๆ มื้อ ปานนั่งกินอยู่บ้าน พวกเจ้าหิวนำข่อยบ่ เดี๋ยวข่อยจะกินเผื่อเด้อ น้ำยาป่า ตีนไก่ กินข้าวปานซกมวย แซ่บแซ่บ ปานนั้นบุญกฐิน สมัยตะกี้บ้านเฮาเนาะ แซ่บ เส้นเขาก็ต้มมาบักหลาย แล้วข่อยบ่อิ่ม ข่อยก็หยิบใหม่ พวกเจ้าหิวนำข่อยบ่ มาเด้อ เดี๋ยวข่อยสิแงะโทรศัพท์ให้ พวกเจ้าก็ป้อนมือมา เบิ่ง เบิ่ง แซ่บ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ทำนี่ล่ะ